ยินดีด้วยเต๋อฉันทวิชช์และใหม่ดาวิกาแต่งงานแล้วบรรยากาศสุดเรียบง่ายแต่อบอุ่นมาก
I'll let you set the pace, 'cause I'm not.
ควงแขนสละโสดกันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับคู่รักพระนางเต๋อฉันทวิชช์และใหม่ดาวิกาหลังคบหากันมานานกว่า เจ็ด ปีได้จัดพิธีวิวาห์สุดเรียบง่ายเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาณไมซันมิสทรีบูติคโฮเทลสุดอลังการท่ามกลางขุนเขาในพื้นที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาแม้จะเป็นงานเล็กๆไม่ได้หวือหวาอลังการหรือแขกเหรื่อไม่ได้มากมายอะไรแต่บรรยากาศกลับอบอุ่นและอบอวลไปด้วยความสุขอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ออกมาอยู่คนเดียวเลย
เต๋อและใหม่มาด้วยชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อออร่าโดยสาวใหม่เป็นชุดราตรีเกาะอกสีขาวเรียบหรูดูสวยหวานมีเสน่ห์อย่างมากในขณะที่หนุ่มเต๋อมาด้วยชุดสูททักซิโดสีขาวมาเท่หล่อละมุนเหมาะสมกันเป็นที่สุดท่ามกลางบทเพลงสุดโรแมนติกจากนักร้องยุค สองสิบ อย่างฮิวโก้จุลจักรที่ได้เป็นเกียรติร้องเพลงให้กับคู่บ่าวสาวในงานแต่งงานซึ่งก็ได้ควงภรรยาอย่างฮาน่ามาร่วมงานด้วยบอกเลยว่าเพลงหวานจับใจทำสาวใหม่ดาวิกาถึงกับน้ำตาไหลทีเดียวค่ะ
เธอไปกับฉันนะฉันต้องการเธอมากกว่าลมหายใจ เธออยากฟังเพลงอะไร
บ่าวสาวแฮปปี้สุดๆแถมยังโชว์หวานจูจุ๊บกันต่อหน้าพยานรักที่ไปร่วมงานในครั้งนี้เป็นโมเมนต์แห่งความประทับใจอย่างมากทีเดียว การแต่งงานของทั้งคู่จัดขึ้นอย่างเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะเพราะก่อนหน้านี้ที่หนุ่มเต๋อคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอสาวใหม่แต่งงานไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยแหวนเพชรเม็ดเป้งถึง สิบห้า กะรัตทั้งคู่ก็เคยออกมาเผยแพร่ว่าจะแต่งงานกันช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนโดยจะจัดแบบเรียบง่ายที่สุดซึ่งหลายคนก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมหรือไม่แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นฤกษ์ดีอย่างมากแม้ว่าจะไม่ได้จัดงานแต่งสุดยิ่งใหญ่เอิกเกริกแต่ก็เป็นอีกหนึ่งงานวิวาห์ของคนบันเทิงที่น่ารักไม่เบาทีเดียวค่ะ
แล้วก็ขอบคุณที่ตอบตกลงเป็นคู่ชีวิตผมจากนี้ไปนะครับ ผมขอสัญญาครับว่าหลังจากนี้ไปจะดูแลน้องใหม่ให้ดีมากๆ มากๆ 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 มากๆที่สุดเลย ให้สมกับความรักที่น้องใหม่มีให้ผมครับ
เต๋อฉันทวิชช์และใหม่ดาวิกากลายเป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการท่ามกลางคนแห่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลามแถมคู่นี้เขาก็จัดแจงหน้าที่กันเป็นที่เรียบร้อยว่าบ้านนี้ใครคุ้ม
จบ
เอาจริงๆนะบ้านเนี่ยมันต้องมีจัดระเบียบนะคุมใครใหญ่จัดลำดับความใช่
จัดลำดับ ความสำคัญ น่าจะหนักกว่าเดิมผมน่าจะโดนหนักกว่าเดิม
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
กลัวไหม
ไม่กลัว
ซึ่งหนุ่มเต๋อเองก็เต็มใจที่สุดเพราะคลั่งรักสาวใหม่หนักมากเลยล่ะค่ะ
พี่เอางี้นะเอาแบบพี่ไม่มีหนู
ผมก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าสุดท้ายผมก็รู้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตผมที่สุดเนาะ ครับผม <laughs>
ส่วนแพลนในอนาคตของทั้งคู่ก็มีการพูดถึงเรื่องลูกกันไว้บ้างแล้วซึ่งหนุ่มเต๋อก็เผยว่าเมื่อก่อนอยากมีลูกมากแต่ตอนนี้ความต้องการก็น้อยลงมาโดยสาวใหม่เองก็เผยว่าการมีลูกหนึ่งคนต้องใช้เงินเยอะมากๆแต่อย่างไรเจ้าตัวก็มีปรึกษาแฟนๆถึงการเป็นคุณแม่ไว้ล่วงหน้าแล้วด้วย
ถ้ามีลูกแล้วท้องมันแอ่นไปข้างหน้ามันจะปวดหลังไหมแล้วคือหนูยังทันยังไม่ทันมีเลยหนูปวดหลังแล้วทำไงดีทุกคน มีกายภาพคนท้อง <laughs>
งานนี้ทั้งคู่จะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่กันเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความยินดีกับงานวิวาห์ของทั้งคู่อย่างมากด้วยเช่นกันค่ะ